ได้เลยไม่ได้โล่เลย
เลิกแล้ว
ครับเอาเปิดเปิดเปิดบ้างเลย
นี่ลูกล้านได้เลยตัวนู้น
อนุญาตนะคะ
ทำก็ยัง
มันกล้ามก้อยก็อย่างนั้นเนี่ยแต่มันไม่
นกเริ่มเป็นขนต้องก็
มีขน
แดงๆก็มีครับ
นี่จะส่องส่องไอ้นี่ป่ะพี่ก็จะถ่ายนั่นป่ะ
สองสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะพี่ก็จะถ่ายชั่วคราวใช่ไหม
นั่นได้ที่รักเลย
ไปไป นู่นลูก